สวัสดีค่ะตุ๊กกี้สาวยโสไอร์แลนด์จ้า เกาลัดพี่น้อง ที่ไปเก็บมาเมื่อนั่นแหละ ไอใส่ถังไว้เพิ่งมีเวลาสิแกะ แกะยากคักมันอัน น้ำเนาะพี่น้องซ้ำแกะทุเรียน น้ำหลาย มันใดที่มันอันแตกมันก็อันแกะง่ายอยู่คือมันหลุดออกนะ นี่พี่น้องแกะ แกะออกมาได้ไง ยังยังหลายอยู่ แกะพันได้หมด เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้อง แกะ แกะยากเด้ เบิ่งใส่เบิ่งเป็นแนวใด ในมัน ขันในเต็งๆจั่งซี้ก็ได้อยู่พี่น้อง เอาแต่ใน ใหญ่ๆมันน่ะ ถุงมือก็อยู่ไสบุนี่ มันบ่แตกแกะยากก็บ่เอาเลย กลับมาแต่ซื้อของพี่น้อง เห็นแดดดีๆเลยมานั่งข้างนอกก่อน นั่งข้างนอกแกะ แกะเกาลัด เดี๋ยวไปเอาแนวมาอันก่อนพี่น้อง ถุงมือมาใส่ ไม่ได้ใหญ่มอง แกะยากเด้อพี่น้องโอ้ยบาดมือ เอาถุงมือกันเด้อพี่น้อง ถุงมือมันก็บาง ใส่ตัวนี้เอา
บัง ฮะ ว้า
มีอันเดียวบาด โอ้ยนะหาแนวมาเนี่ย ม้วนมันอันแตกออกก็เก็บแกะง่ายอยู่พี่น้องบ่ต้อง
Out.
แงะออก
Out.
มันหลุดเลยอันนี้
Ow.
มันบาดมือไม่เอาลูก ไม่ต้อง อยากซอยหลายมันบาดมือติล่ะ
It's my babu.
บาดมือแหละ
See? Do that.
หืม เอานี่มามามีทำดีกว่า
<laughs> Yeah. Oh. Here. I donkey.
มันไม่แตกเนี่ย
I got my bicycle. I take my scooter bicycle like diggy.
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปปั่นจักรยาน
Well, the spider house there with my hand. I pop puppy, Mom.
Properly Puppy นี่พี่น้อง
Call me puppy.
มันแตกแล้วมันสิเป็นยังไงแกะง่าย
There's a puppy light. I lost my small dog, small dog. She's not.
แกะละส่วนหนึ่งล่ะพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่าย เลยมาแกะให้เบิ่งเป็นแนวใด บางคนถาม เห็นในเพจใดดอก อั่น เขาถามว่าอันนี้กินได้บ่ อันใดกินบ่ได้ มันมีเกาลัดอีกแบบหนึ่งแบบเกาลัดม้าเนาะ ขนบ่หลาย ขนห่างห่างแบบนั้นกินบ่ได้เด้อพี่น้อง ถ้ากินได้สิเป็นจั่งซี้เด้อ
See, David going to cut the grass.
ขนหลายหลาย
See, David going to cut the grass for me.
เนี่ย
A small one.
กินได้สิ
Better say hello to David first.
ขนมันหลาย
You must be quiet.
หือ
Mommy, you must be quiet, okay? So I talk to David first, then
โอเค
clean up for you. Okay? Shh, okay?
บาย เป็นคนขี้คุยพี่น้องเล็กซี่ เห็นผู้ใดก็อยากคุยนำ เพื่อนบ้านอยู่ไกลไกลก็ร้องใส่เขา หมดแล้วล่ะบาด